หนูเจ็บแตงค่ะพี่พี่พ่อใหญ่อ๋องก็เพิ่งไปละมั้งมาเข้ามาทักทายเลยใส่เสียงเพลงนะคะ สตอรี่ก็จะใส่เสียงเพลงเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาใส่เสียงเพลงไปแล้วนี่เฮาสิบ่ผ่านเนาะอยู่แต่ในเกษตรนะคะนั่นแหละแต่ว่าสิไปเอาตรงที่รู้ๆงามๆกับบ่ได้เนาะค่ะเนาะเหมือนมื้อนี้ล่ะค่ะไปธุระ ก็รีบเนาะค่ะเนาะรีบต้องรีบมาหาเกษตรคือเก่า บ่บ่เห็นโปรไฟล์ดอกจ้ะพ่อ หนูก็เปิดบ้านจักสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ เปิดบ้านงานนั่นงานนี่จ้ะบ่ได้หยุดดอกค่ะ เพราะว่าเฮ็ดเกษตรน้ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำจะสี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะคุณโก้ขอบคุณนะพ่อใหญ่อ๋องนะคะ ถ้าอยากให้คลิปปังต้องสร้างตัวตนให้ที่แท้จริงเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าบัดนี้ก็บ่ทันได้สร้างหยังเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปบ่ลงโปงเปงอยู่นี่แหละค่ะคิดได้อันใดก็ทำนั่นแหละอืมหนูก็ทำไปไปเรื่อยๆอย่างนี้แต่แต่ก่อนหนูไม่ได้ทำเลยนะพี่หงารอให้เพื่อนติดตามมาติดตามมาหนูว่า ขอบคุณหลายๆนะคะเอาขวดไปเอาไปพุ่นดีเอามาพี่บัดนี้เฮ็ดจังใดบัดนี้จะไปจะมากก็วิ่นแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ว่าก็นานๆก็เห็นมาทีเนาะแม่เนาะแต่ว่าหนูไม่ค่อยได้เจออยู่กับในไลฟ์นะคะ ไลฟ์นี่ไม่ใช่ว่าเพื่อนเปิดว่าวันนั้นหนูทำนะพี่หนูทำหมดเลยหนูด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 ูแล้วหนูลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะค่ะหนูลองทำทำดูไปใต้ไปตอบใต้ช่วงนี้นะคะเอ้า <laughs> ว่าตะก้มเนาะค่ะ ก้มย่างเดียวเนาะค่ะเมื่อตะบอกก็ปใหญ่เลยลืมว่าตั้งกล้องไว้เนาะค่ะเนาะ เจ็บแตงนะคะอยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ ก็เห็นหยังบ่เนาะทุกคนจ้า เดี๋ยวก็ทีนี้ว่าคลิปยาวเวลาลงไปอย่างนี้วันหนึ่งได้สองคนได้สามคนเนาะ นั่นแหละเพราะว่าหนูไม่ได้เลื่อนกลับไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไม่ได้มาร์กด้วยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละต้องต้องมานั่งมานั่งตอบคอมเมนต์เนาะค่ะกลางวันกลางวันส่วนมากหนูจะไม่ค่อยได้ตอบมากนะคะหนูจะไปนั่งตอบกลางคืนเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ ไปเจอรถผ่าหมดแดง หรือเอาผ้าขาว ผ้าขาวม้า มา มากรองบ่ นี่มันติดอยู่ตรงนี้เนาะพอดีมาพอพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะรู้สึกว่าอีไอเปิดช่องให้เนาะค่ะเนาะเปิดมาหน้าบ้านแม่นั่นพอดีเนาะค่ะเนาะทีนี้ก็เลยว่า กะกะว่าสีบเบิงกับบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อนกันหลายเนาะค่ะอยู่ในค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านเนาะแต่ว่า ถ้าตรงเวลาเป๊ะ ก็ต้องรีบมานั่งอะไรอย่างนี้นะมันก็เลยเป็นแบบว่ามัน <laughs> ก็กินไปตามรสชาติแซ่บยังสั่นก็พอกินอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะอืม อันนี้แตงมันสิเมื่อนั่นแหละพ่อเดี๋ยวหนูลงจากเฮ็ดจังได จังสิปังเฮ็ดจังไดจังสิได้คือเพิ่นเนาะ เวลานางเว่าแต่แต่แต่ก่อนหนูไม่ไม่ได้ทำน่ะหนูผ่านมาตั้งตั้งสามเดือนสี่เดือนน่ะพี่หงานั่นแหละหนูไม่ไม่ได้ทำนะพอพอทีนี้หนูสมองก็ตื้อหมดแล้ว เกือบจะเป็นปีแล้วมั่งเนาะพี่เนาะไม่ค่อยเจอกันแต่เจออยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะเห็นอยู่ได้ตอบได้ตอบคอมเมนต์พี่ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่แวะเข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มานั่งคัดแตงเหมือนเดิมนี่แหละค่ะนั่งคัดแตงนั่งเก็บแตงอยู่นี่แหละค่ะทุกคนจ๋า ค่ะทักทายพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะอย่าว่าหนูโง่เด้อพี่กันดา <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สมองตื้อหมดแล้วผมก็งอกหมดแล้วดีจังเลยพนาค่ะทำเกษตรปลูกปลูกผักสวนครัว ส่งมีรายได้จ้าก็พอได้ อันเว้าซื่อๆเว้าบ่แนมเด้ <laughs> บางเทื่อเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิบ่มีความรู้อีหยังเพิ่นก็สิ ก็สิบ่ได้คุยเนาะค่ะนี่ก็จะเอาคลิปใหม่คลิปใหม่นะพี่กันดาบ่ได้เลื่อนขึ้นหลายๆนะคะนั่นแหละจะจะแสดงความคิดเห็นตรงที่ว่าถ้าไปเยี่ยมตอนตอนหนูยังไม่ผ่านน่ะตอนหนูได้ครบ ห้าพันคนหนูก็ไม่เคยทำเลยนะพี่หงาพี่ประนอมหนูจะมาทำกูเนาะค่ะเนาะตอนนี้บ้านกูติด คือบ้านกูนี่เป็นไข้เลือดออกกัน สี่สิบรายนะแม่อยู่เนาะค่ะเนาะเจออยู่แต่พูดได้หรือเปล่าเนาะ เอ ไอ เนาะแม่นันก็พูดไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่เขาก็มีโคนะพี่หลังบ้านนะ นั่นแหละนั่งขัดต่อโอ้ย นั่งนั่งกะ นั่งงานหลาย พ่อใหญ่อ๋องก็อยู่อัน กับทีเนาะค่ะเนาะเย็บผ้า <laughs> ตอนนี้สมองตื้อแล้ว <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะค่ะเนาะอืมทำอะไร ทำอยู่ว่าเศร้าเนาะค่ะที่นี่การลดนี่กะโมเมนว่าบ่มีความหมายเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะโก้ส้มตำสวัสดีจ้าโอ้ยมักคักๆเนาะมักมักกันกินส้มตำทีก็เอาแบบสเปซสปาไปเลยเนาะพี่เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่สุภาพเนาะไปแล้วมั่งพี่สุภาพหนูมองไม่เห็น เอ ไอ หนูว่าหนูจะลงแล้วพี่หงา หนูเคยเจอเหมือนกันพี่หงาบางทีหนูหนูก็มานั่งมาเปิดบ้านปุ๊บก็เจอพี่หงาเป็นคนแรกอย่างนี้ก็มีนะของของลูกๆนะคะ ถึงวันแม่แล้วเนาะค่ะเนาะอืมผู้ใดมีหยังกับมื้อนี้ละค่ะที่จะให้แม่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเรา ส่วนบ้านเรา ทำไปตลอด สุขใจสบาย ถ่ายคลิปไปแล้วเนาะก็สิไปอัน ไปปูผาอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ปูผา ปูผา ปลูกแตงต่อค่ะ <laughs> เพราะบ้านเราไม่สนับสนุนมันก็ไปไม่ได้เนาะแม่เนาะนั่นแหละมันก็ไปยากอยู่เนาะค่ะเนาะถ้าพ่อบ้านสนับสนุนน่ะมันทำง่าย เราจะเด้อ หายไวๆนะคะ เพิ่นบอกว่าโอ้ยอ่านดูนะ ผิด ยัง พัดเขาดูแล้วเขาปังเขาก็จะส่งกำลังใจมาให้รู้ว่ามีโคมีอะไรนะคะนั่นแหละก็ทำไปอย่างนี้แหละพี่แต่ แต่ว่าเหลืองก็ใส่ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้เปิดอยู่สองมือเนาะค่ะรถปวดเลยพ่อ <laughs> เพราะต้องมาเปิดทุกวันเนาะค่ะเนาะวันละยี่สิบสามสิบนาทีก็เปิดทุกวันดูเรื่องถ้าเขียนภาษาไทยมาหน่อย <laughs> มันไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะพี่เนาะอืมคิดอยู่ในหัวแต่มันพูดไม่ออกนะคะอืม ดีแล้วแหละพี่ เราจะไม่ได้พูดนะถ้าเรารู้แล้วเราก็พูดเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราเนาะแล้วมันก็จะเป็นกับการบาป เนาะอย่างน้อย แล้ว ค่อยกด ติดตามทำได้เลยค่ะสิบคนยี่สิบคนอ๋อนะถ้าถ้าสมมติว่าแต่ก่อนแต่ก่อนหนูจะดูแต่ภาพนิ่งแล้วก็คลิปเรียวเนาะทีนี้ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องต้องทำยังไงเนาะค่ะ <laughs> ตาก็ฟางเข้าฟางเข้าแล้วเนาะค่ะแว่นก็ไม่ได้ใส่เนาะค่ะเนาะเพิ่งเพิ่งกลับมาจากวัด โคกออกมาเลยเฉย <laughs> เพื่อนส่วนมาก มาติดตามค่ะ แม่งา ไม่อยาก จะรอแต่หน้าฟีด แต่ที่จริงมันไม่ใช่เนาะค่ะเนาะถ้าเราถ้าถ้าเราจะรอแต่หน้าฟีด ก็ ลงไปโหลดเพิ่นว่าทำลงไปโหลดเนาะค่ะเพิ่นว่ามีอันใดก็โล่งโล่งโล่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบางเทื่อก็ เดียงน้อมถนอมเข้ามา สวัสดีสวัสดีถ้าอยากให้คลิปปังต้องสร้างตัวตนให้ที่แท้จริงเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าบัดนี้ก็บ่ทันได้สร้างหยังเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปบ่ลงโปงเปงอยู่นี่แหละค่ะคิดได้อันใดก็ทำ ผ้า ผ้าขาวม้า มา ผ้าขาวม้ามามันไม่มีอะไรเนี่ยพี่กันดาหนูอยู่แต่ในสวนไหม อยู่แต่ในสวนทีนี้ก็ลงแต่คลิปสวนมันก็เป็นเดิมๆเดิมๆเนาะถ้าจะทำกับข้าวอืม ก็ก็ก็ตั้งแต่หนูเริ่มทำมานั่นแหละก็ได้เนาะแต่ว่าคนเขาทำมาอาจจะทำมาตั้งแต่นั้นนะเป็นผลที่ตรงว่า ผู้ติดตามลดนะคะไอ้ผู้ติดตามผู้ติดตามประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพนี่ลดลงมาเลยก็ทำทำก็เก่ง อันแต่พี่ประนอมพี่ประนอมน่ะโอ้พี่งาน่ะเก่งอยู่แล้วเนาะค่ะพี่งาน่ะคนติดตามพี่งาน่ะเป็นหมื่นๆแล้วเนาะค่ะแต่ก่อนไม่เคยเช็คสักทีพี่เอ้ยพอกลับไปแดงเต็มหมดเลยหนูต้องไล่ลบจนน่ะค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ของของลูกๆนะคะ ถึงวันแม่แล้วเนาะค่ะเนาะอืมผู้ใดมีหยังกับมื้อนี้ละค่ะที่จะให้แม่เนาะค่ะเนาะ พี่ก็เอาแบบสเปซสปะไปเลยเนาะพี่เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่สุภาพเนาะไปแล้วมั่งพี่สุภาพหนูมองไม่เห็น เอ ไอ หนูว่าหนูหน้าคุณโกสมตำเนาะค่ะกินยังกับปิตาแซ่บ <laughs> สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณได้ให้เพื่อนเห็นบอแค่นั้นเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาไปเฮ็ดผิดกฎ แต่ว่าบางเทื่อก็มันก็หลงเลยเถิดคือกันเนาะค่ะผิดกฎนี่ จะสิไปใส่ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ ผู้ใดเข้ามาทักทายกับไอ้ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อสวัสดีทักทายนะคะ <laughs> มองเห็นในร่างกายด้วยค่ะ ทุกคนจ๋าการที่เฮาหัวเราะหรือว่าเฮายิ้มแย้มแจ่มใสนี่เป็นการมีความสุขไปในตัวเนาะค่ะเนาะอืมเฮานี่หนูไลฟ์ทุกวันนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะพี่ เดี๋ยววันนี้หนูจะดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะค่ะ ทำ เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ แม้แต่ว่าไม่ได้เจอหน้าตัวจริง แต่ว่าก็ก็เห็นลงคลิปก็นับถือเป็นแม่เป็นอะไรไปเนาะค่ะเนาะทักทายเพื่อนไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างนี้นะพี่นั่นแหละมันจะไม่ได้วิ่งเนาะค่ะเนาะอันเป็นยังไงใส่เสื้ออย่างนี้มันมันมันได้ไหมในตอนไลฟ์ได้ราคาหนึ่งไม่ค่อยดี อันนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ มีโบ้มีอะไรบ้างนะคะนั่นแหละ ตัวไหน